เสียงอ่าน status จากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าห้าแปด คำโปรย ความเป็นปัจจุบันทั้งหมดของกายใจนั่นแหละ ที่ตั้งของอุปาทาน หนังสือเจ็ดเดือนบรรลุธรรม ดังตฤณ เจริญสติในรูปแบบเดินจงกรม สิบถึงหกสิบ นาที นั่งสมาธิ สิบถึงหกสิบ นาที เจริญสติในชีวิตประจำวัน ดูลมหายใจเข้าหรือออก เปรียบเทียบจิตแต่ละชนิด เนื้อหา ขันธ์ใดประกอบด้วยอุปาทาน ขันธ์นั้นคืออุปาทานขันธ์ อย่างเช่นขณะนี้ ไม่ว่าต้องอาศัยสิ่งใดในการลงมือเขียน ไม่ว่าต้องอาศัยสิ่งใดในการเพ่งอ่าน ไม่ว่าต้องอาศัยสิ่งใดเพื่อให้เกิดอาการขมวดคิ้ว ไม่ว่าต้องอาศัยสิ่งใดเพื่อให้เกิดอาการคลายสีหน้า ทั้งหมดเหล่านั้น ไม่ว่าเป็นส่วนของกาย หรือส่วนของใจ ล้วนแล้วแต่เป็นที่ตั้งของอุปาทาน ความเป็นปัจจุบันทั้งหมดของกายใจนั่นแหละที่ตั้งของอุปาทาน แม้แต่อดีตและอนาคตของกายใจทั้งหมด ก็เป็นที่ตั้งของอุปาทานได้เช่นกัน ขอเพียงคำนึงนึกถึงแล้วเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเท่านั้น คำว่าอุปาทาน หมายถึง อาการที่เรานึกเอาเอง หรือทึกทักเอาว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่จริงไม่ใช่ ตัวอย่างอันดีคือความฝัน เมื่อเราฝันว่าเป็นอะไรอย่างหนึ่ง จิตก็หลงยึดไปว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ต่อเมื่อสำนึกคิดอ่านปกติกลับมาลืมตาตื่นขึ้น จึงค่อยตระหนักว่าเรื่องราวในฝันนั้นเหลวไหล เราไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนั้นไม่ได้เป็นเรา แม้ฝันว่าเป็นเรา เมื่อลืมตาตื่น ก็ต้องตระหนักว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้น เราไม่ได้ไปในที่นั้น เราไม่ได้เจอใครคนนั้น ฝันเป็นเพียงภาวะปรุงแต่งอันแสนพิสดารของจิต จบฝันเมื่อไหร่ อาการทึกทักเหลวไหลทั้งปวง ก็จบตาม โปรดติดตามโพสต์ธรรมะจากคุณดังตฤณ พรุ่งนี้เวลาสองทุ่มตรงนะครับ ที่มาหนังสือเจ็ดเดือนบรรลุธรรม หนังสือประสบการณ์ธรรมะกึ่งนิยาย นิยายที่แต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงของเรานักภาวนา ผนวกเข้ากับการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมินโจ๊กยุ้ยขอบคุณครับ